นี่บอลควงภรรยามาถ่ายรายการด้วยครับ
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ อุ้ยอันนี้คือที่มาของมาลีไลโฮมสเตย์
ที่เราอยู่ที่โฮมสเตย์มีชื่อว่า
มาลีไลโฮมสเตย์ค่ะกิมมิคของที่นี่แต่ละหลังคือกระจกวิวหน้าต่างวิวประตูแต่ละหลังเนี่ยที่ทำอ่ะจะแตกต่างกันด้วยดีไซน์แล้วลูกเกดเป็นคนชอบแบบหน้าต่างประตูกระจกแล้วแบบเป็นวงกบไม้แบบไม้แท้ๆด้วยบ้านต้นไม้ค่ะ
ครับ ใช่ บ้านต้นไม้ครับเย็นเนอะนั่งคุยกันตรงนี้สบายมากเลยแล้วบรรยากาศแบบว่าใช่ครับตื่นเช้ามานั่งจิบกาแฟนะครับ <laughs> ขอโทษครับคุณป้า
ใช่ชิลมาก ใช่ คุณป้าเริ่มรับไม่ได้แล้วนะคะ
เรื่องการตกแต่งเนี่ยจะเน้นกระจกเน้นวิวที่แบบมองเห็นรอบด้าน
ใช่นี่เห็นปะ จะมีกระจกมีประตูมีอะไรแล้วก็
ใช่
ห้องนี้นะคะที่สำคัญนะคะมองเห็นวิวน้ำค่ะ ถ้ามาที่นี่จบทั้งได้พักผ่อนได้ทานอาหารที่อร่อยแล้วก็จะได้ความสุขความน่ารักของคุณป้าทั้งสองท่านนะคะที่เป็นเชื่อว่าเป็น signature ของที่นี่
ขอบคุณเช่นกันที่แวะมาผู้คนจะได้รู้จักบางตะบูนมากขึ้น
ครับผม ครับ มี gift voucher มาแจกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ